ขอโทษขอโทษ คอยย่องย่องมาเนี่ยทำอะไรถ้าทำไม่เป็นหน้ามันไม่แล้วเนาะ ก็สิมาย่องเอาตรงนี้จักหน่อย โอ้แว่นตานี่ก็ใส่ไปใส่มาก็หลวมก้มหน่อยก็คอยจะ โอ้ยโอ้ย อันตรายเหมือนกันเด้อ คนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วมาอยู่ใกล้น้ำเนี่ย <laughs> เพราะบ้านใหม่ยังนนเนี่ย ยังดอกเข้ามาแล้วได้ยินเสียงเปิดประตูรั้วเลยล่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ ตามมาตามมา อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วจุดนั้น มันรก รกมากก็กลัวงู เวลาเราเดินมาให้อาหารปลาเนาะ ปลูกกันไม่ให้ดินพังเฉยๆหรอก ถ้าปลูกแค่กินกอเดียวก็เลือกกิน ส่วนมากจะไม่ค่อยได้กินหรอก แต่ต้มยำ ประมาณนั้นโอ้ยมองไม่เห็น ประมาณนั้นแหละเนาะ ทุกท่านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ จิรภากราบขอบพระคุณ เป็นอยังสูงเด้อ ขอบคุณรวมๆด้วยเนาะ ทักทายมีแอดมิน ทีมประเจ น้องแอนคนทับแขนแล้ว ทำแขนเจ้าบ้านแล้ว น้องรัก คู่ทุกข์คู่สุขกันมาตั้งแต่ต้นเลย น้องแอนแล้วก็คุณพี่สันธนี เอ๊ะ น้องโทเลนมานี่นะ ใช่ไหม ลืมไว้ไวตัวนี้ ขอบคุณขอบคุณ ดูเหมือนได้ทักน้องโทเลนอยู่เนาะ ตอนให้ อาหารปลาหรือเปล่า โอ้ยยายจีเนี่ยก็แป๊บเดียวนั่นละ หรือ แต่น้องกับบ่ถือสาดอก เข้าใจอยู่ แต่ว่าหมาก็น้องก็อยากหยอกพี่จิแหละพี่จิก็อยากให้น้องหยอกเหมือนกัน <laughs> สนุกดี รู้ใจกันเนาะ นั่นตัวละ ก็จะไม่ให้พูดว่าความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จตามมาแต่ตัวน้องแอน เห็นไหม มาถึงมุมสระเลยเด้ มุมบ่อปลาเลยเด้ ทั้งบ่อปลาทั้งสระเลยเนาะ ปัญหาว่าเมื่อกี้ล่วงนะล่วงสาเหตุอะไรไม่รู้เลย เข้าได้ ต่อได้ ไม่ได้หันไปมองหรอก พอย้ายกล้องมัน พอย้ายขาโทรศัพท์มาเนี่ยเอ้า พอวางเอ้ยเห็นลางๆอยู่ ยังอยู่บ่จ้าเอ <laughs> จ้าเอ โอ้ย ใบตะไคร้เห็นบังเนาะ <laughs> เล่นซ่อนหากันดูจ้าเอวะเนี่ย